นี้มาแชร์เคสของเคสครับเคสของเคสนะเคสลูกค้าของลูกค้าครับ
อ่า ค่ะ
ก็คือ พี่เขาฝากให้ ส่งของให้ลูกค้ามารับของเรากับเราโดยตรง
ค่ะ
ครับ ผมก็ไม่รู้หรอกส่งประมาณสามรอบแต่วันนั้นเรา เราเลทไปหน่อยแล้วก็ต้องโทรไปหาลูกค้าครับลูกค้าก็เลยเล่าให้ฟังว่า พี่กิน EXO อยู่กินอูมิอยู่นี้ครับ แล้วพี่เตยบอกว่ามันช่วยเรื่องประจำเดือนใช่ไหมก็บอกงี้ อืมแล้วอูมิจำเป็นกินไหมก็บอกงี้ แล้วเขาบอกว่าพี่กินนะ คือประจำเดือนมันมีดีมากขึ้นเขาบอกงี้
อ้าวเมื่อก่อนหน้านี้อะค่ะ
มามามากขึ้นแต่เขาก็จะปวดมากๆตอนที่เขาเป็น
อื
อ๋อมีอาการปวด
ครับ
ม
แล้วก็มันมาไม่ปกติแล้วมาน้อย
อืม
วันนี้เล่าตามพี่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็ อูมินี่มันดีจริงไหมเขาบอกงี้
อืม
แล้วพี่ก็เลยลองกินก่อน พี่ลองกินก่อนกินด้วยตัวเองเนี่ยแหละ EXO โอเคดี แต่ว่าผิวพรรณพี่อ่ะมันยังไม่เห็นอะไรที่แตกต่าง
อืม
พูดถึง EXO นะแต่ว่าประจำเดือนพี่อ่ะมาดีแต่มาถึงอูมิเนี่ยทำไมถึงแนะนำพี่กิน
ค่ะ อ่า โอมิ อ่า
ครับเขาบอกว่าแล้วพี่กินดูก่อนถ้ามันดีแล้วพี่จะแนะนำให้แม่
อ่า
เพราะว่าแม่แม่ของคุณพี่เขาเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลเราเป็นเนื้องอกในสมองอ่ะคือก็ให้ไม่รู้จะให้กินอะไร
อืม
ก็อายุมากแล้วนะครับไปที่โรงพยาบาลก็เลยเอาโอมิเนี่ย
ค่ะ
ตัวเองกินก่อน
อ่า
กินก่อนแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติมันดีแล้วกินแล้วมันดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ส่งมาให้แม่ให้ผมเนี่ยส่งมาให้แม่อีกทีหนึ่งส่งให้คุณแม่คุณลูกค้า
ค่ะ อ่า
ลูกค้าส่งไปประมาณหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นี้แหละก็ไปเยี่ยมคุณแม่เนาะ ปกติไปเยี่ยมคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็จะนอนไม่ไม่ไม่ตอบสนองอะเฉยๆอะ
มันไม่ตอบสนองเงี้ยอืม
ครับแต่วันนั้นที่ลูกลูกค้าไปไปเยี่ยมคุณแม่
อ่า
คือคุณแม่ก็จะมองตาแล้วก็จับจับจับแขนลูกค้าจับแขนลูกอะ
อ๋อ
มาจับจับบีบบีบบีบคือตอบสนองได้ก็อยากบอกว่าสินค้าเอเจลของเราหรือว่าเจลพลัสดีทุกตัวครับขอให้ได้กินครับขอบคุณครับ
อื ม
การเลือกตัวช่วยดีๆ เป็นทางลัดในการดูแลสุขภาพที่ปลอดภัย และมีมาตรฐานสากล มาเป็นตัวช่วยป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพให้ดีขึ้น ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งนะครับ วันนี้ขอแนะนำเจลพลัสอูมิ สารอาหารจากธรรมชาติ คุณภาพสูง สกัดมาจากสาหร่ายทะเล อุดมไปด้วยฟูคอยแดน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะครับ ฟูคอยแดน เป็นสารอาหารทางการแพทย์ที่มีผลทางการวิจัยมากกว่า หนึ่งพัน ฉบับ มีความปลอดภัยสูง ช่วยบำรุงตับ ไต และสุขภาพองค์รวมนะครับ มีผู้ใช้มากว่า หนึ่งล้านคนทั่วโลกตลอด สิบ ปี มีผลลัพธ์การใช้งานที่ชัดเจนนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเจลพลัสซูมินะครับ ช่วยให้การทำงานของตับและไตทำงานได้อย่างเป็นปกติ ต้านการเกิดเนื้องอกและการเกิดเซลล์ร้ายต่างๆ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารต้านการอักเสบและลดการอักเสบ ช่วยสร้างภูมิต้านทานโดยการเพิ่มประสิทธิภาพของเม็ดเลือดขาว จับกับโลหะหนัก เช่น สารตะกั่วและโลหะต่างๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อและเซลล์ใหม่ ลดน้ำตาลในเลือด และช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยเบาหวาน ต้านเกล็ดเลือดแข็งตัวและเกาะกันเป็นก้อนนะครับ